ผมสิบวชเด้อทุกคนนะก็คือ ผมอาจจะบอกในในหลายคลิปเลยแหละแต่ว่ายังบ่ได้มานั่งชี้แจงบอกให้เป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนเนาะทุกคนเนาะ เป็นหยังคือได้บวชเป็นหยังคือได้ ก็ทีเนาะก็คือเฮา
เอา
โอ้ยคือหายเก่งแต่ว่า
อืมหายให้
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกคือเก่าคือเดิมคือทุกคนเนาะ วันนี้มาพบพ้อกันอยู่ บ้านเกิดเมืองนอน คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ถือโอกาสเพิ่งว่างงานเนาะทุกคนเนาะกับเคลียร์งาน รับจ้างทั่วไปเล็กๆกันหน่อยนี่ก็ มากินข้าวแลงก็พอแหละก็มาเยี่ยมร้านในโต๊ะนั่นแหละทุกคนเนาะร้านน้อยเฮาคุณทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวจะรอจะสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะสู้กันนั้นหนึ่งสิล่ะ
แตก
บ่แตก
แต่อยู่ไป
นี่แหละทุกคนเนาะ ชาวบ้านผึ่งผ้าผ้าแม่ไปเป่าเป่าเสียนเป่าเอ็นเนาะแม่เรา ตีเราพลิก ก็ไป เป่า แนวบดีเห็นหรือว่าร้านงอแงกเลยไปเป่าให้พ่อใหญ่เป่าให้เนาะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะไป ร้านกับร่างกายปกติดีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมันนี้จะถือโอกาสมาแจ้งข่าวเด้อทุกคนจักหน่อยจะเสียเบาสู่ฟังเนาะ เป็น เป็นงานของผมโดยตรงนี่แหละเดี๋ยวผมจะพามาบอกสู่ฟังจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งเมนูเขาก่อน ตามกันมาเลย จะไม่ได้เปิดกันปะ
บ่แต่ก็เห็นอยู่เด้อล่ะ
นี่แหละเหือที่เขาขึ้นไปเหมือนนั้นก็บ่ทันแล้วค่ะแต่ว่าพอก็ไม่กระเฮ็ดเฮ็ดพิธีขึ้นเรียบร้อยเป็นทางการนี่แหละทุกคน งานมันนี่ก็สิเหมือนน้อยนึงเด้อ ผากไม่ได้สิล่ะ เขายางงามอยู่บ่
หึ
ผากไม่ที่เขายางงามอยู่
ย่านตกผัก อันมันนอกเฮ็ดเมนูข้าวเดึกอ้าว
นี่ทุกคน
เฮ็ดหยังเนี่ย
นี่เปิดทุกคนเบิ่งแทนทาน ข้าวผัดเผ็ดเอาหนึ่งไปทุกคน
อือ
เอาตะหลิวกัน
สิผัดเผ็ดปลาข่อ บ่แม่นปลาดุก
ข้าวหวานมันไปผมปรุงเรียบร้อยเนาะ
อืม
ถ่ายมันห่อหน่อยหนึ่งก็สิเอาปลาลงเลยทุกคน
อุ้ยกลิ่นหอมเวอร์
หอมบ่เบิ่งทุกคนผม
หอมมากคุณ
เครื่องเคียงผมใส่บักเขือ ใส่พริกไทยเม็ด
หน่อไม้คือบ่เอามาใส่
ผัดเผ็ดปลาช่อน
หน่อไม้อยู่ไส หน่อไม้อยู่เถียงพู้น ใส่หน่อไม้พร้อม
ผัดเผ็ดปลาช่อน
ใส่หน่อไม้ โอ้ยสิซื้อกาแฟแม่มื้อนำลืมเด้ออย่าลืมบอกเด้อ เฮ้ยทุกคนเลย
ใส่เบอร์ดีบ่หน่อย
เออบ่เบิดแม่เจ้าก็ได้อุ่นกินมื้ออื่นตั่ว
ไม่สะดวก
เออ
ที่ได้มัน
เคลียร์ลงให้เบิด ปลาไปแต่เหี่ยแต่กันถือแนวนี่ โอ้ยแต่แซ่บคักทุกคนเบิ่ง
ทุกคน ปลาช่อนเรา
เมนูเด็ดมากวันนี้
ใส่หน่อไม้ต้มน้ำ หน่อไม้สดได้นี่
ปลาช่อน ราดพริกซะชื่อมันเนาะ
อืม
หรือว่าสิเป็นผัดเผ็ด
ปลาช่อนราดพริกกันแหละ เออปลาลืมขี่ออกกันเลย
โอ้ยผัดไปเลยเดี๋ยวมันก็ไปมุนอยู่ในนั้นคือเก่า
รู้ไหม มันเป็นตอนขอโลกิเดะ
อู้แต่แซ่บคัก
ประหยัด
ทุกคน
คุณทุกคนปลาเขาถอดแบบ อ้วนที่รักเขามีแนวให้เบิง
ไข่
ไข่ปลาคอ
ป๊าด
ทุกคน
ไข่คือใหญ่แท้
ไข่ปลาคอ
อุ๊ย
ไข่ปลาคอ หมอแมนเนาะ
ใส่สาหร่ายค่ะ
คนละไข่ ไข่ปลาช่อน
อู้เด็ดแฮงพอเราไปใส่มาบ่ได้ซื้อเด้ทุกคน
ปลาคอ เราไปพอเราไปใส่อยู่หวยมากเนาะทุกคนเนาะ
แล้วคือหมานแท้อืม
มีหาหกตัวคุณ
เราหมานแฮง ขังไว้กิน
พอดีเลยเอาไปเฮ็ดใส่ไปงานบวชน้ำเนเนาะ ถ้ามีเวลาพัดเพชรเนี่ยก็คากได้นี่
ไปเปล่าเอาใส่ทุกคนเพราะว่าหยังน้องบ่ทันได้กินข้าวณตอนนี้ก็
นี่ทุกคนมา
ข้าวดึก
เราจะใส่กันเลยนี่
ใส่ลงไป
ใส่แต่ไข่มันโอ้ไข่นี่มา
โอ้คลุกโลด
อย่ามันแตกเดี๋ยวคลุกทีหลังกันเลย นี่ทุกคน คลุกเครื่องเคียงแนวนี้ โอ้
กลิ่น
บอกเลยสูตรเด็ดสูตรอันมันนอกนี่
กลิ่นหอมหอม
ใครอยากลองฝีมือนั้นได้โหลดนะแบบ
อืม ใครอยากมากินมาเด้อทุกคน เอาน้องเฮ็ดสู่กิน
มาบ้านส่วนมากพ่อกับแม่สิ อันเฮ็ดให้กินได้แต่ว่าสิช้าแน่เนาะผมสิเป็นคนพิถีพิถันน้อยๆหนึ่ง แต่พ่อกับแม่มัก
อุ้ย
กับน้องสาวผมก็มักมักฝีมือผมนะ พอส่วนมากก็มีแต่พ่อผมให้กับเขาเนาะแม่ผมก็โดนๆเฮ็ดเทื่อ <laughs> พอเราสิมักเป็นเชฟนะทุกคนเนาะ แม่เราก็เฮ็ดเป็นบางอย่างยามพออยากพอแม่เราจะเฮ็ดเนาะ
หอม
หอมบ่ อันนี้ปลาช่อนนะคะปลาปลาช่อนสดๆจากห้วย คือมาไข่ใส่ก่อนว้าวว้าวว้าว เอา
เพิ่นก็อยู่เพราะเพิ่นเฮาก็อยู่นำ
ตักเถอะ อันตักนะ
เฮาก็อยู่นำใช้เพิ่นเฮาบ่ได้บังคับข่มเหงเพิ่นอิหยังเนาะ
เอาว่าเป็นตัวสิตักบ่ต้องยกบ่ต้องยกว่าไปตักเอง
เออ
ไม่สิอันนั้น
มาทุกคน
เฮาบ่ได้บังคับข่มเหงเพิ่นอิหยังเพิ่นก็อยู่เพราะเพิ่นเฮาก็อยู่เพราะเฮาคือกันแต่ก็คงรักษากันลูกหลานคือเก่า
ได้เวลารับประทานแล้ว
อืม
นี่จ้ะ
จะเราดูแลติเนาะ
ใช้
นี่เดี๋ยวสิ
ร้านน้องอัน
บอกเลขนะ
มาท่านตื่นเลย
นอนรับแล้ว
เฮ้ย
นอนดีคักมื้อนี้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เป่าหัวให้
เฮ้ ย
นอน
หน้าเปลี่ยนแล้วเด้อทุกคนนี่
ตื่นแต่กินนมแล้วก็นอนต่อเด้ออย่าให้
พ่อใหญ่เปียวให้นี่น้องล่ะ
ร่างกายก็แข็งแรงดีทุกคนเนาะ
ดีต้องดองเลย
อันนี้ถือโอกาสแจ้งข่าวในตัวโหลดเนาะ
ให้หน่อไม้
อืม
ให้หน่อไม้บอก
เอ้
ใส่
ใส่หน่อไม้
น้อง
น้องใหม่ลองกินได้บ่
หน่อไม้สดบ่แม่น
ได้
ได้
หน่อไม้ดอง หน่อไม้สดเอามันต้ม
ที่ได้น้ำ
ทำไมสดอ่ะ
หวาน ไอ้ต้มไอ้ตะวัน
บ่แม่นบ่แม่นหน่อไม้ดอง
แก้วกินน้ำหวานอยู่ผมแก้วมันคือผามันฉันไม่กิน
เขาแม่ดองไปบายาน้องกินงานนะ
บ่
บ่หน่อไม้สด
โอ้
หน่อไม้สดนี่เป็นหยัง
เดี๋ยวมันสิเป็นโดน
ต้มไอ้ตะวันเนี่ยมันมันขึ้นก็เลย
มันดิบๆนี่บ่เป็นหยัง
มันยับออกที่ละลูก
บ่แม่นของดอง
นี่ทุกคน
มันยับออก
ผัดเผ็ด ปลาช่อนหรือปลาขอนั่นเอง
กินได้
กินกินเยอะเอาลูกแกงมาใหม่ก็เยอะงั้นมาเอาเยอะเอาตักเอา
กินรส กินข้าวแรกกับพ่อกับแม่กับน้องสาวมื้อนี้
มาเด้อ ทุกคน
กับหลาน
ที่เด็ด น่าสิดี
บ่ทันได้นอนเพิ่น
ดาบดีขนาด
กำลังเป็นตาหยิก
เบิ่งแก้ว
หน้าตากำลังเป็นตาหยิกทุกคน
กำลังไปแต่สั่ง
กำลังเป็นตาสั่งเป็นตาหักตาแพงบอกภาษาอีสานกำลังเป็นตาสั่งสินะทุกคน
อืม
กำลังเป็นตาหักตาแพง เลี้ยงหลานไปก่อนอันหน่อยยังบ่มาครับ
ประมาณโล
ใช่ก็
สี่โลหายไม่ต้อง
ปลาตัวนึง
ปลาตัวละโลประมาณโลครึ่งทุกคนเนี่ยนี่
ตัวใหญ่
ปลาโลก
เขาบ่ได้เปิดแฟลชเนาะยานมันเหลื่อมตาหลาน
อืม
อืม
ประมาณโลครึ่ง
มันสะดุด
ผัดนัวน้อยนึงพอเพื่อกินกับข้าว
พอดีแต่มันบ่บ่เฮ็ดมันก็เฮ็ด
เป็นหยัง
มันอยากลอยน้ำมันอยากลอยขึ้นทางน้
มันจะตาย
พอดีแล้ว
ำที่ตาย
ถ้ามาเบื่อตายซับปลาคอตัวนี้
ตาย
มันตายแล้วเฮ็ดหยังเฮ็ดกินก็บ่แซ่บ
บักเสราที่สิได้กินได้กับบักเดียว
มันตายแล้วมันสิเสียมันบ่เสียด้วย เสียมันสั่งมาแต่ภัตตาคาร
ไม่เอากินนม
แซ่บบ่ยายมน
แซ่บมันสั่งมาตลาด เปิดร้านมันยังวะ
นะเอง
พ่อใหญ่เป้าหัวบักลาบ่ดอก
เปิดร้านอาหารตามสั่งเนาะถ้ามีเวลาแม่นอยู่แต่ว่าถ้ามีเวียกประจำก็ยาก
เอาพ่อใหญ่เป้าให้ลาโอ้ย
ลูกค้าหลายเนี่ย
รับมวนเลย
อืม
เฮ็ดอาหารตามสั่งแบบบ่เฮ็ดขายแพงแฮงเนาะแบบ
ลูกค้าอันรับรองนะคันอยู่เนี่ย
พ่อใหญ่เป่าหัวให้นอนนับตุ๋ยระวัง
เมียสมัครเลย
ค่อยๆกิน
นั่งเฉย
มันแซ่บด้วยมันเผ็ด ถ้าไปผมนี่ถึงคิดถึง เฮ็ดเฮ็ดนี่มันถึงพริกถึงเครื่องนั่นนะผมบ่แพงเครื่อง ถ้า
ทำเนี่ยตู้เย็นเข้าไป
ถ้าแพงเครื่องมันบ่แซ่บทุกคนผัดเผ็ดจังซี่
ต้องไปกินโคก
ไม่แต่พริกที่ใส่แล้ว
มาโคกอย่างนี้
เด้น้ำน้ำโคกนี่
หันหน้าแก้วอยู่หันนะ
ข้าวเสียเราสู้กันสมัคร
พอด่างมันพอด่างมันกูไปอะไรอยู่หัน
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ลงคอ
ค่ะ
พิธาบ่
เกินพิษ
สวานเป็นยัง
ไม่มีเลยน้ำแข็ง
เฮ้ยหลังแจ้งนะฮะคืนพิธาบ่
บ้องอะไรคือ
มันลง
มัน
ลงคอ
หลงคอ
มันเป็น
น้องโชคดีน้องโชค เตือนได้แล้วเฮ้ย
ถือเก้าแล้วรับมวนก็เก้ากันนะ
พ่อใหญ่เป่าหัวให้
ไปเป่าหอมันสักเมฆ
อยู่ดีมีแห้ง
มันสักเมฆ
ไปเป่าลืมถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปหน่อยนึงเนาะลืมหันลืมเนาะ
สองกิโล สองกิโล
อืมสอง สาม
สามโล
สามโลเขาไปทางไหนอยู่มั้ง
ไม่เจอน้ำ
บ้านพ่อผมก็อยู่หลังมออุบลนี่แหละทุกคนเนาะ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ใครแน่นะบ่วันนี้
แน่แล้ว <coughs> มาไหม กินบ่
นั่งนั่งขางบ่ได้เจ็บโอ้ย
ต้องกินไข่เสร็จหรือเปล่าแถว
ค่ายเสียงเก่านะ
ล้าง
นั่งแบบเรียบร้อยมันเจ็บขา
แต่เหมือนกินคลายเส้นหลายมันเราสิติดเดะ ถ้าเราบ่กินมันสิปวด
บ้องขันไปห้างกับสองถึงไหนบ่สามบ่เศร้า
ตอนนั้นโอ๊ยเคยกินอยู่ กินแล้วถ้าบ่กินก็บ่เซาบัดนี้ เอาไปเอามาติดบัดนี้
อืม
ยังอยู่
ไปทุกคนเนาะ นี่แหละก็ได้เลิกงามยามดีเนาะทุกคนเนาะ ผมสิบวชเด้อทุกคนนะก็คือ ผมอาจจะบอกในในหลายคลิปเลยแหละแต่ว่ายังบ่ได้มานั่งชี้แจงบอกให้เป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนเนาะทุกคนเนาะ เป็นหยังคือได้บวชเป็นหยังคือได้ ก็ทีเนาะก็คือเฮา เอาบอกข่าวๆให้ทุกคนฟังเนาะแต่ว่าอาจจะบอกบ่ทุกอย่างบ่ได้ทุกคนเนาะมันบางเทื่อมันก็บั่นทอนจิตใจเนาะเฮาก็บอกบ่ได้เบิดทุกอย่างเนาะก็คือ เป็นหยังเฮาคือได้บวชก็คือได้บวช บวชให้หลานนี่แหละทุกคนเนาะน้องโชคดีนี่แหละ เพราะว่า ก็ได้น้องคลอดมาน้องคลอดน่ะ ก่อนกำหนดแปดเดือนนั่นแหละทุกคนเนาะคือ
ก็เลยนะบวชยังบวชบวชวาบ่
คือเฮาเคย บอกในคลิปนั่นแหละน้องคลอดก่อนกำหนดแต่ว่าน้องก็ได้อบนั่นแหละทุกคนเนาะ
บวชวาบ่คือบวชบา
ก็เป็นปกติเลยเพราะว่าน้องก็ต้องได้อบให้มัน ซ้ำให้มันอยู่เสมือนในท้องแม่ให้มันฮอดเก้าเดือนมองยังไงซะน้องอบประมาณเศร้าเศร้ามื้อนี่เนาะ ประมาณเศร้ามื้อนี่แหละทุกคนเนาะ แม่นบ่
สามหมื่นสิบเจ็ดหมื่น
ประมาณสิบเจ็ดมื้อเนาะทุกคนน้องก็อบแบบ
สิบเจ็ดหมื่น
ถ้าบ้านน้องก็ออกมาคลอดมื้อนั้นก็สองโลห้า
คนอยู่ไอซียู
ก็ถือว่า ร่างกาย
เอาวันสดไว้ปะนะ
อืม ก็ได้อยู่ไอซียูแต่ว่าก็ไปอบที่ ไอ ซี ยู คือว่านะคนก็มันก็พอได้อยู่ น้องไปอบเนาะอบ อบคือว่า ให้ฟื้นฟูร่างกายแต่ว่าร่างกายน้องมันเต็มร้อยพร้อมคือว่า บางอย่างน้องอาจจะยังบ่บ่เต็มร้อยที่น้องทุกคนเนาะก็คือออกก่อนกำหนดมันยังบ่แข็งแรงเพิ่นก็ไปอบในห้อง ไอ ซี ยู ให้แข็งแรงนั่นแหละ ก็เลย น้องกับ อาการบ่ดีหลายอย่างเลยแต่เฮาบอกบ่ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่า สองสามมื้อแรกครอบครัวเฮาก็บั่นทอนจิตใจหลายก็ บ่ให้จักเฮ็ดหยังพุ่นล่ะทุกคนเนาะมันก็ ไปวัดนั่นวัดนี้เฮาก็ไปเบิดซุหม่องซุบ่อนแนวใดมันสิดีกับลูกกับหลานผมนั่นแหละพ่อแม่กับแม่เธอก็ไป พ่อน้องโชคดีจังซี่แม่ก็พ่อก็พากันไปเนาะทุกคนเนาะ ตั้งแต่น้องยังบ่ออกโรงพยาบาลก็ไปหา ไหว้พระไหว้เจ้า เนาะบอกง่ายๆก็คือน้องก็ยังแบบสองสามมื้อน้องยังบ่ดีขึ้นก็เลยแบบ ได้ ใส่ท่าไม่ตายบอกง่ายๆทุกคนเนาะก็เลยไปบาไปบาก็คือ ไปบนนั่นแหละ บน ถ้าน้องหายไปได้ดีขึ้นภายใน สามมื้อเจ็ดมื้อจังซี่ น้องเดี๋ยวโรงพยาบาลเร็วๆจังซี่ออกมาโรงพยาบาลแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสิ ผมก็ไปบาบอกเพิ่นไว้ว่าผมสิบวชให้หลานเนาะ ก็ไปบวชให้ สัมภเวสีแบบผีไร้บ้าน ก็คือผมบอกไปเมื่อนั้นเนาะ กับให้พ่อแม่นำนั่นแหละทุกคนเนาะเพราะว่า ตอนนี้ถ้าบวชให้พ่อแม่ก็สิเมียครึ่งหนึงแม่ครึ่งหนึงพ่อครึ่งหนึงมันก็สิแบ่งหลายแบ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า บวชที่อีนี่ผมบวชตั้งแต่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะผมบวชตั้งแต่ยี่สิบปีแล้วทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นการบวชครั้งที่สองของผม บวชหนึ่งอาทิตย์ทุกคน ว่าลางานเลยอาทิตย์หนึ่งก็เอาเอาบนไหวบ้าไหวอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละก็สิได้จัดงาน บวชเขาหมอแกงหมอทุกคน ถ้าจะจัดใหญ่ก็ จังสิเอาเงินใส่มาจัดเนาะก็ แต่แต่ว่าบางส่วนก็มีแม่แม่ ไอ้อ้ายเนาะเพิ่นซอยมาส่วนหนึ่งก็พอได้ไปซื้อผ้าบูชานั่นบูชานี่ ใส่ซองให้ครูบาอันนั้นอันนี้ซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อเหล้าซื้อเบียร์ก็ธรรมดาแล้วคนถ้าถ้ามีงาน เข้ามาจัดงานนี่มันจัดหน่อยบ่เป็นแต่ว่าก็ มันก็ต้องซื้อนั่นซื้อนี่คือเก่าเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้จัดเป็นทางการว่า มาจัดเป็นกองบวชเฮาบ่ได้เฮ็ดแนวนั้นเนาะทุกคนเนาะพอเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาสิบวชบนซื่อๆก็สิข้าวหม้อแกงหม้อ
ของ ของตักมาใหม่ก็ได้ในกระทะ
กินกินกิน
ข้าวหม้อ ข้าวหม้อแกงหม้อเฮ็ดกับข้าวสองสามอย่างก็พอนะเนาะ
ย่างกินหน่อย
ข้าวสองสามอย่างแล้วก็ ข้าวหม้อแกงหม้อคือเฮาเฮาสิเฮ็ดอยู่บ้านแต่ว่าเฮาเอาไปวัด
กินให้มันอิ่ม
ของหวานจักอย่างหนึงนี่ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ร้านผมก็ร่างกายแข็งแข็งแรงตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ก็ ครบหนึ่งเดือนจักมื้อแล้วบ่
เจ็ดวันวะ แปดวัน
หนึ่ง หนึ่งเดือนแปดวันแล้วทุกคนเนาะ ขึ้นวันนี้วันเสาร์ วันที่สี่เนาะ วันที่สี่มิถุนาครบหนึ่งเดือนแปดมื้อ พูดอ้าวเงื่อนตาแล้วเว้ยคือมันได้ว่า อยากฟังบ่
<chuckles>
เอ้าเอ้าเอ้า
นี่พอออม
เว้ย ลุงสิบวชให้เด้อนี่เข้าใจบ่
พอออมมัน
ลูกก็สิตื่นลูกก็
นั่น
อืม
ตื่นที่บ้านสองเวลาก็สิตื่นที่บ้าน
เมื่อตา
เอามันสิตื่นแล้วบ่อ้วน
อืม ถึงเวลาแล้ว
ซุ่มน้อยหนึงนะซุ่มซุ่มสองซุ่มสามนะเอ้ย ว้าย
มึงตาละบ่ฮะ
วันตาแล้วบ่
อืม
ไอ้ลุงสิบวชให้มันแข็งแข็งแห้งเก่าๆมันลุกแล่นเลยเนาะเฒ่าเนาะอีก
อืม
เจ็ดแปดเดือนสิบเดือนนี่
มีแก้มแล้วทุกคน
เอาเอาลุง น้องๆเอาโชคดีเนาะ
<laughs>
เอาเฒ่าเนาะ ซื้อเพิ่นก็เปลี่ยนอยู่สองสามซื้อพุ่นละทุกคนเนาะมันก็ได้ ได้ลงเอยได้ครูบาเพิ่นตั้งให้ว่าน้องโชคดีเนาะ
อืม
เพราะว่า เพิ่นตั้งเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ชื่อจริงก็เปลี่ยนใหม่ชื่อเลยก็เปลี่ยนใหม่
เมื่อนตาแล้วนะ
เอ้าเพิ่นตาแล้วเว้ย
<laughs> ได้เวลาแล้ว
เว้าพื้นบ่
ตาใหญ่เลย
กำลังบอกพื้นนี่แหละทุกคนเนาะใครอยากร่วมบุญนำก็ติดต่อได้เนาะทุกคนเนาะก็สิ
สี่ทุ่มแล้วบ่
เห็นข่าวๆเห็นว่า
สี่ทุ่มแล้วตินี่
อากอยเพิ่นสิมาเนาะ
ที่ตุ่มเครื่อง
กับไอ้
เมื่อนตาเห็น
ได้เวลา
คำ
ลุง
วันดี
คำสี
เห็นลุงเบาว่าจ้ะ
บ่ฮู้ว่าฮอดมือจังไดเนาะทุกคนเนาะก็
นั่น
เมื่อนตาฟังลุงเลย
สิแต่ว่าก็ส่วนบิ๊กใหญ่อยู่เลย
ยินอยู่บ่งาม
หมู่ว่าไผสิมาแน่เนาะบ่าวสุกก็ว่าสิมาอยู่บ่าวสุกเพิ่นอยู่ไทยอยู่แล้วเนาะ
ซ้ำส่วนมาเล่นมาหยังกัน
ลุงเอิ้น
ก็
น่ะล่ะ
หยังวะนะหามเนาะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิทักชวนหมู่เนาะไผว่างจังมาหรือว่าอาจจะโพสต์หน้าเฟซเนาะไผว่างจังมาเพื่อเฮาทักไปบ่ทั่วถึงนะนะทุกคนเนาะ
ลุงคุยหยังนอนอยู่ว่านะ
ไปทุกคน
อ่ะซิมเบิ่งของเจ้าของกินแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตักมาใหม่อยู่ในกระถาง
ถามเขาคนมาสู้ใหญ่ว่ามันได้ล้านไปจังได
อืม
หนึ่งเดือนแปดมื้อมาแล้ว
ดีใจ
ที่
ดีทั้งดีใจทั้งเมื่อย
<laughs>
มันเฒ่าแล้วว่าจะนอนตะกี้เบียงอันก็บ่เมื่อย
ตอนนี้เฮ็ดเวรจังไดกับพญาคม
สลับกัน
พ่อกับแม่เฮ็ดเวรกลางคืนเนาะพ่อก็เว้น ก็เว้นยังก็ก็เว้นน้องสาวเอา
อืม
หลักๆไฟเอาพญาคม
ผู้ว่าเขาเวียนกันหิวนอนคือกันเนาะ
นี่จะก่อนเนาะ
อืม
เพิ่นเอยังไม่ก็ตื่นน้ำกันเนาะ
กลางคืนพ่ออาจจะเอาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าประเทศเว้นมือเด็กมันขี่มันขู่ไปเด้ แม่เป็นคนตั้งกฎ พอให้น้องสาวพักผ่อนกลางคืนเนาะ
อืม
เว้ยไงแห้งพวกนั้นจะนอนเนาะ
บางเทื่อ บางเทื่อน้องสาวก็มาลุกเบิ่งแหน่เวลา ทีนะแต่ว่าน้องสาวผมเอา
พอบ่ค่อยเมื่อยไหมพอมันเก่งพอมันแข็งแรงนะ
น้องสาวเอากลางคืนเอ้ยน้องสาวเอากลางเว้นเพราะว่า สามพอดี หยุดงานอีกประมาณสองเดือนเพิ่นก็สิได้เมื่อไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเหตุการณ์เพิ่นแหละ
มื่นตาบังลูกมึง
อืม
ก็สิมีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นนี่สิเป็นคนเลี้ยงบัดนี้
ใช้ตะเกียงน้ำเข้ามาไหม
ผมก็จะสิเลี้ยงซอยกับสวานเนาะ
นั่นเด้แก้วพอ
ครับ
ไปทุกคนคลิปนี้เขาจะเอาไว้ซ้ำนี่แหละ
การมันนอกนะจะมาเลี้ยงร้านซอยจะหน่อย
แม่นแหละ
ตักเอา
ถือโอกาสมาแจ้งข่าวเนาะ
ตรงนี้มันเยี่ยม
งานบุญ
สาย
เฮ็ดแบบข้าวหม้อแกงหม้อ
ไม่ใช่จะเอาร้านไปถิ่มมันเด้
เดี๋ยวจะสิ
ปลาตุ่มไงเนาะ
ตอน
จะจะบังคับโซ่ไปถิ่มไปพูดนะเนาะ
ผมจัดงานแล้วผมผ่านเรื่องหมดแล้วว่าจังสิมาไล่ฟังเนาะแม่แม่ไอ้อ้ายเพิ่นซอยซื้อนั่นซื้อนี่เพิ่นจังสิ
ไปธุระจะไปถิ่ม
อืม
มาไล่บอกเด้อเนาะทุกคนเนาะ
ไปพูดแล้ว
ตอนบวชก็ตั้งอัดคลิปก็ได้ก็ได้คือกัน
เออจังนั่งอัดคลิปค่าผ่าเรื่อง
เออเออมื่นตาละ
<laughs> ให้มัน
ไป
บ่โกนผมให้น้องนำบ่
แล้วงานก่อนเนาะ
สวัสดีครับ
งานน้อยๆพอได้
มื่นตาไหมหำ
บวชให้บวชให้น้องโชคเนาะ
โชคดีมื่นตาไหมลูก
อืมอืม ด
เอากล้องน้ำลูกไว้
น้องโชคก็อยู่ดีให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาเดี๋ยวบอกเฮาเดี๋ยวเว้าเดี๋ยวก้าวไปแต่เฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้
มื่นตาไหมลูกลูก
มัน มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะ
อืม
มันได้มื่นตาแล้ว
เฮาเฮาเดี๋ยวเว้าเดี๋ยวบ้าไว้ร้านเฮาแข็งแรงเฮาต้องเฮ็ด
คือกำลังตื่น มื่นตาทำมื่นตาอย่าเพิ่มปิด
เอ้า มันตาเนี่ย
หนูจะเข้ากล้อง
มันอยากเข้ากล้องเนาะเอาไปเบิ่งตอนใหญ่เดี๋ยวเบิ่งแน่นี่
อืม
ฮะ
อืม
ตอนเพิ่นปีหนึ่งสองปีเพิ่นจะมานั่งเบิ่งเจ้าของโอ้ยตัวนี้ หนึ่งเดือนแปดมื้อเป็นแนวนี้ตัวเพิ่นก็สิว่าได้เนาะ
อืม
หาลองพับอยู่บ่
เอาทุกคน
เอายกขึ้นดีๆมันเป็นอ่อนๆโอ้เป็นเป็นอันนั้น
ใครอยากร่วมบุญร่วมหยังก็ทักทางเฟซบุ๊ก มาได้หรือว่า โทรมาก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนจังเพาะกันคลิปหน้าเด้อ ใครเบิ่งคลิปนี่ก็ขอให้ได้บุญนำกันล่วงหน้าเนาะยายมนเนาะ
จ้า
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายอ่าหลับหลับ
อ่ะน้องโชคเอ้า
สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับ
สุพรรณน้องโชคเนี่ยนะ
หลับ
สวัสดีครับ
นี่มาเมื่อตาใส่กล่อง
สวัสดีครับแม่แม่ยายยาย
สวัสดีครับเมื่อตาเช็คกล่องหน่อยเด้อ
ผมน้องโชคดีครับ
เอาไปเบิ่งเจ้าของตอนใหญ่
ไปเอา สวัสดีค่ะผู้ใด เอาว่าดี
บ๊ายบาย
<laughs> เอา
อื มโอ้ยก็หายเก่งแต่ว่า
เออหายให้ลุงอัน เอ้ย
ในคู่ไม่เว้ยโอ้ไปไปไป
เอ้ ย
โอ้โหเศร้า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 เนาะเศร้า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 เนาะยัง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 
เออเออ
ยังยังยัง เดี๋ยวคู่ไม่เลยทุกคน เฮ้
อืม
ย
อืม
เฮ
อืม้อืมอืมอืม
ย เฮ้ย
เบิ่งมันเนี่ยเบิ่งหน้า
เฮ้ย
<laughs> ตาเอ๋เอ
เอ้ยโอเค้โอเคโอเค
ย เอ้ยให้
มันหายโดดมันหายโดดเลย
อีหยังอีหยังล่ะสองคนนี่ อีหยังนี่สองคนนี่
กินนมบ่อิ่มบ่
ได้ยินเสียงน้องกับลูกได้บ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นมักให้อืม
กินนมบ่อิ่มเอ้ยกินนมบ่อิ่มบ่จัก